ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหม กดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกมเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือที่กำลังจะเปิดใหม่เร็วๆนี้นะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า Seven Knights Re:BIRTH นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวเกมนี้จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีในวันที่ 15 พฤษภาคมเวลา 8 โมงเช้าตามเวลาไทยนั่นเองนะครับแล้วก็พรุ่งนี้วันที่ 14 พฤษภาเนี่ยตัวเกมจะเปิดให้ดาวน์โหลดนะอย่างเป็นทางการแล้ว แต่ว่าไม่แน่ใจว่าแบบว่าวันที่ 14 เวลาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเหมือนมี spoil มาว่าอาจจะต้องใช้เบอร์มือถือเกาหลีในการเข้าไปดาวน์โหลดเนาะ เพราะว่าถ้าเราดาวน์โหลด Client Engine ของ PC มาได้ใช่ไหมมันจะให้เรา login แล้วก็ดีดเราไปหน้าใส่ตัวของเบอร์มือถือเกาหลีอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าใครที่มีเบอร์เกาหลีก็การันตีได้เล่นแน่นอนแต่ว่าพรุ่งนี้รอดูครับว่าถ้าใครไม่มีเบอร์เกาหลีก็รอลุ้นนะครับว่าจะต้องใช้จริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้มี confirm อะเนาะเพราะว่าตัวเกมยังไม่ได้ประกาศดาวน์โหลดอย่างเป็นทางการไงแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูตัวละครนะครับในเกม Seven Knights Re:BIRTH ที่จะเข้าใน patch วันแรกวันที่ 15 พฤษภาคมเลยว่ามีตัวอะไรบ้างนั่นเองนะครับเนาะก็เริ่มต้นจากข้างบนนะครับเป็น Seven Knights มีทั้งหมด 8 ตัวละครนะครับก็จะมีตัวของสายป้องกันใช่ไหมสายสมดุลสายโจมตีแล้วก็สายเวทนะครับก็เรียกได้ว่าเขียนว่า Seven Knights แต่มี 8 ตัวนะแล้วก็เหล่า Seven Knights เนี่ยจะเป็นตัวละคร 4 ดาวระดับตำนานโอกาสออกในกาชาคือ 1% เท่านั้นนะครับ สังเกตจากอะไรสังเกตจาก มุมบนขวามือนะครับสีส้มๆอันนี้คือจะเป็นระดับตำนานแล้วด้านล่างนะครับเป็นอดีต Seven Knights นะครับเป็นตัวละครระดับพิเศษเนาะดาวสีม่วงซึ่งจะไม่สามารถเปิดได้จากกาชานะครับน่าจะมาจากอีเวนต์หรือไม่ก็ตู้ limited อาจจะเป็นจากตัวของกิจกรรมไต่หอคอยเหมือนภาคแรกก็เป็นไปได้นะครับก็ปัจจุบันจะมีประมาณ 3 ตัวนี้ ซึ่ง skill เนี่ยมีทั้งหมด 3 ตัวแล้วโอ้โหอลังการงานสร้างจริงๆนะครับแล้วก็อันที่ 3 เนี่ยจะเป็นตัวของ ตัว4จักรพรรดินะครับซึ่งมีตัวอะไรบ้างปัจจุบันตอนนี้มีแค่ตัวเดียวเลยนะครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยก็คือตัวของพ่อพระเอก ยังไม่มีว่าเป็นตัวของทีมอะไร ตอนนี้ก็4จักรพรรดิมี S มาแล้วนะครับ1ตัวก็เป็นสายสมดุลนะเป็นระดับตำนานนะครับแล้วก็พ่อพระเอกเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวของระดับตำนานธรรมดาสามารถเปิดหาได้จากกาชานั่นเองเนาะเป็นสายเวท ประมาณนี้นะครับอันนี้คือพวกตัวละครแบบตึงๆเปรี้ยวๆทั้งหลายนะครับเนาะแล้วก็คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตัวละครตัวอื่นบ้างนะครับที่เป็นตัวแบบระดับ3ดาวนะ4ดาวปกตินะครับก็เริ่มต้นจากตรงนี้ก็จะเป็นตัวของ ปาร์ตี้ของอีวานใช่ไหม ก็นี่จะมีพวกนี้เลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวสีม่วง3ดาวนะครับประมาณนี้อันนี้คือพระเอกนางเอกใช่ไหมนางเอกก็จะเป็นสาย support นะครับประมาณนี้เลย แล้วก็ตัวของด้านล่างเนี่ยจะเป็นนักผจญภัยครับ ก็จะมีตัวละครที่เป็นตัว3ดาว1 2 3ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นตัวละคร4ดาว4ดาวอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าตัวละคร4ดาวเนี่ยจะมีโอกาสออกประมาณ 14% นะครับค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัวละคร3ดาวเนี่ยโอกาสออก 45% โอกาสออก2ดาวคือ 40% ถ้าผมจำไม่ผิดนะก็จะมีนักผจญภัยเป็นตัวระดับ4ดาว1ตัวนะครับนี่ประมาณนี้เลย แล้วก็จะมี อันเนี้ยสำหรับผมเนี่ยค่อนข้างชอบนะครับผมจำไม่ถ้าไปจำไม่ผิดตัวเนี้ย เป็นตัวที่ ตี raid boss มังกรน่าจะได้ดีที่สุดใช่ไหม หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะน้องใช้ดาบยาวๆใช่ไหมนะครับก็จะเป็นตัวของตี้ตรงนี้เลยก็จะเป็นตัวของดินแดนเทอร่านะครับก็จะมีตัวละครระดับ4ดาวธรรมดาเนี่ย1 2 3 4ใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวละครระดับ3ดาวอยู่ประมาณ3ตัวนะครับประมาณนี้ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดไอตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวสิงโตเว้ย เป็นตัวสิงโตที่แบบถ้าในภาคแรกจะดูหล่อๆเข้มๆเนาะแต่ว่าภาคนี้สามารถ มีระบบถอดหมวกได้แล้วคือเขาจะเป็นสิงโตหน้าแบบบีบๆแบบนี้ ประมาณนี้นะครับคือภาคนี้ถอดหมวกได้นะเพราะฉะนั้นตัวละครตัวไหนที่แบบเฮ้ยใส่หมวกแล้วแบบถอดหมวกออกคือแม่งหล่อแทบจะทุกคนเลยนะครับเผ่าปีศาจก็คือโอ้ตอนแรกมีใส่หมวกใส่เขาพอถอดออกมาหล่อหมดเลยนะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวของ โฮริคอสนะครับตัวเนี้ยก็จะมีตามนี้เลยก็คือเรียกได้ว่าเป็นตัวละครระดับ4ดาวหมดเลย ประมาณนี้นะครับ แล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งตัวนะครับอีกหนึ่งอัน ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นกลุ่มเงานะครับก็จะมีตัวระดับ3ดาว3ตัวใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวระดับ4ดาว1ตัวนะครับประมาณนี้ แล้วคราวนี้เราจะมาไล่จากตัวแบบตัวกิ๊กกี้หน่อยนะครับตัวกิ๊กกี้ ตัวกิ๊กกี้นะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัวกี้เลยอันนี้คือเป็นตัวละครแบบเอามาไว้แบบคือเป็นตัว2ดาว1ดาวอ่ะเอาให้เราแค่แบบเน้นเรียกได้ว่าเอามาปั้นตัวเก็บรูบี้นะครับประมาณนี้หรือไม่ก็แบบปั้นตัวขึ้นดาวแล้วก็เอาไปให้เรากินแบบผสมเลื่อนขั้นนะครับก็จะมีประมาณนี้นะ นี่ อู้เดี๋ยวโอ้เดี๋ยว ตัวนี้อันนี้น่าจะเป็นเผ่าปีศาจไอเนี่ยคือโคตรหล่อเลยครับบอกเลยว่าตอนถอดหมวกออกมาคือหล่อมากนะ นี่ครับ นรกของผู้ล้างแค้นนะครับก็น่าจะเป็นเผ่าปีศาจนะครับเป็นสายแท้งนะอ๋อไม่ได้มีแต่ตัวกีเว้ย โอเค อันนี้เป็นตัวของบอสที่เจอเทโอฟันแล้วเรียกได้ว่าหนีขี้แตกเลยนะครับ3ดาวนู่นนี่นั่นนะครับ อ๋ออันนี้เป็นตัวถ้าจำไม่ผิดเป็นแบบฝ่ายเผ่าน้ำแข็งใช่ไหมเป็นตัวที่สไปซ์แบบกำลังจะไปฆ่าน่ะดินแดนพายุนะครับ เป็นตัวแบบระดับ3ดาวนะสายสมดุลอ๋อผมจำได้ในเนื้อเรื่องนะ โอเค อันนี้ คราวนี้มาถึงพวกแบบตัวตึงๆหน่อย นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของเกาะแห่งแสงจันทร์นะครับมีระดับ4ดาวสาย support 1คนนอกนั้น3ดาว2ดาวนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ ฝั่งตะวันตกนะ ก็คือไอ้ฝั่งพวกแบบจีนๆหน่อยนะครับก็จะมีนี่ตามนี้เลย2ตัวนี้นะครับ แล้วก็คราวนี้ ข้างล่างนะครับนี่อันนี้จะเป็นตัวของ แบบดินแดนจักรพรรดิฝั่งตะวันออกนะครับ ก็จะมีตัว4ดาวประมาณนี้ อู้ตัวละครเยอะนะทำเป็นเล่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่แบบมันทรยศปาร์ตี้เพื่อนปะที่แบบโดนพลังแห่ง chaos ครอบงำเนาะเป็นปาร์ตี้ผู้กล้าแรกนะครับก็คือสวรรค์แห่งความมืดนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวของน้องอาชูล่าปะนะเป็นคิเมล่าอีกหนึ่งตัวใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็นไอตัวอะไรอ่ะ มันชื่อว่าอะไรผมจำไม่ได้นะครับหลักๆก็คือมันน่าจะเป็นปาร์ตี้ผู้กล้าตี้แรกเลยใช่ไหมเป็นคนที่แบบสร้างตี้แบบสี่จักรพรรดิปะ แล้วก็คราวนี้จะมีพวกแบบสัตว์เลี้ยง1ดาวนะครับนี่ตรงนี้สัตว์เลี้ยง1ดาวนะครับ แล้วก็จะมีไทม์ไลน์นะครับเผื่อใครไม่รู้เนาะอันนี้คือเขาเปิดตัวในงานG-Star 2024 นะครับก็คือจะเป็นการเอาตัวละครตัวไหนบ้างเข้ามาในตอนแรกของเกมเปิดก็จะมีเหล่า Seven Knights และก็พ่อพระเอกซึ่งปกติพ่อพระเอกเนี่ยจะเข้าภายใน2ปีใช่ไหมครับแล้วก็อีก6เดือนข้างหน้าเนี่ยก็จะเอาเทโอเข้ามา เทโอปกติก็จะเป็น1ปีเข้าคราวนี้ได้ทำการบีบให้มันเร็วขึ้นก็จะเป็นตัวของ6เดือนแล้วก็คายครับจาก2ปีก็เหลือประมาณ1ปีนะครับก็อันนี้คือเป็นไทม์ไลน์การอัปเดตตัวละครเข้ามาของตัวเกาหลีนั่นเองนะครับก็หลักๆคือทั้งหมดทั้งมวลน่าจะมีประมาณนี้ละกันก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนรอเล่นตัวอะไรอวยตัวอะไรเนี่ยก็ค่อยมาว่ากันวันที่15ละกันนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่า rate กาชาเนี่ย ถ้าเป็นตัวละคร4ดาวมันก็อาจจะไม่ได้เกลือมากมายสักเท่าไหร่โอกาสออก 14% อ่ะเพราะฉะนั้นการเปิดกาชา1ครั้งเนี่ย เผลอๆออกประมาณ 2-4 ตัวก็มีนะครับระดับ4ดาวแต่ว่าไอตัวระดับตำนานเนี่ยที่เป็นสีส้มๆเนี่ยไอพวกนี้ออก 1% การันตี100 ครั้งนะเพราะฉะนั้นก็จะได้ครอบครองยากนิดหนึ่งละกันนะก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไปปั้นตัว4ดาวปกติเอามาเล่นก็ได้นะครับก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลจะประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตการดาวน์โหลดแล้วกันว่าเฮ้ยต้องใช้เบอร์มือถือเกาหลีหรือเปล่าหรือว่าไม่จำเป็นต้องใช้อะไรยังไงนะก็เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ